สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้ช่องหนุ่มพระบ้านเหมาเหมามาแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ของเข้ามาหนึ่งชุดนะครับ ชมชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับผมแอดไว้ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์ แอดนะครับ ก็จะเป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ ไลน์ แอดก็มีไว้ทั้งแจ้งเตือนนะพี่เนาะแล้วก็มีไว้ตอบพี่ๆด้วยนะครับอ่าช่วงนี้นะฮะผมวิ่งออกต่างจังหวัดนะครับเนาะก็อ่าบางทีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะทั้งเรื่องการจัดส่งของแล้วก็อ่าของบางอย่างบางองค์ก็อาจจะอ่าต้องแบบอย่างไงต้องต้องบอกว่าคือผมวิ่งหาของอะเนาะช่วงนี้นะครับเนาะก็บางทีก็อาจจะช้าบ้างเร็วบ้างนะครับเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันเลยนะพี่นะวันนี้มีห้าร้อยบาททุกองค์ทุกชิ้นเหมือนเดิมนะครับชมชอบชิ้นไหนยังไงทักมาพูดคุยกันได้นะฮะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะพี่นะเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้มาสวยมากพี่นะเป็นพระสมเด็จปกโพครับองค์นี้นะปกโพนะพี่นะนี่ฮะส่องให้ดูเนื้อกันแบบนี้เลยพี่นี่ครับเนื้อมันมากพี่นะฮะเนื้อหนึบหนึบมันๆแบบนี้ครับมวลสารสวยนะพี่นะกำลังดีเลย เส้นฐานเส้นซุ้มดูดีพี่อ่ะสวยๆแบบนี้ครับผมนะดูชอบดูเป็นจัดไปนะพี่นะเอาห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้หลังสวยมากนะฮะหลังสวยมากอ่ารอยทั้งรอยยุบรอยแยะนะครับเนาะนี่ฮะเนื้อหานะครับอ่าเนื้อหาดีๆสวยๆแบบนี้เลยครับผมนะดูให้ชอบนะพี่นะดูชอบจัดได้จัดครับผมเอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สองครับผมนี่ฮะไปขุดมา <laughs> ไม่รู้ว่าเขาไปขุดมาหรือไงพี่พี่ดูครับนี่เดี๋ยวผมแกะออกให้นะไอไอห่วงเนี่ยผมแค่เอามาให้ดูเฉยๆว่ามันเก่ามากพี่นะนะเนี่ยแล้วเลี่ยมมาเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนะชิ้นนี้เป็นเขี้ยวนะพี่นะเขี้ยวแกะเสือนะครับส่วนตัวผมก็ดูไปทางหลวงพ่อปานนั่นแหละนะเป็นอ่าเขาเรียกเป็นสินชาวบ้านนะพี่เนาะเป็นสินชาวบ้านนะครับอ่าเขี้ยวตัวนี้เป็นเขี้ยวเสือไฟนะพี่นะเป็นเขี้ยวเสือตัวเล็กๆนะครับก็ถือว่าสวยนะพี่นะเก่าสวยดีนะฮะอ่ะลองดูนะครับเนาะดูชอบก็จัดไปพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สามครับชิ้นนี้เป็นพระนางพญาครับผมองค์นี้เป็นพิมพ์อกนูนเล็กนะฮะนี่แขนโตด้วยนะองค์นี้สวยมากอ่าผิวเป็นสองสีนะครับนะนี่ครับเห็นไหมฮะผิวสองสีนะพี่นะพิมพ์สวยๆแบบนี้ครับนางพญาอกนูนเล็กนะพี่นะกู่วัดนางพญานะครับนี่ดูให้ชอบพี่ดูชอบจัดได้รายการที่สามนะครับห้าร้อยบาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สี่ครับ นี่ก็เป็นนางพญาอีกหนึ่งองค์ครับผมนะได้มาคู่กันนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เข่าตรงครับเนื้อหาองค์นี้มันมากพี่มันเลยนะครับผมส่องให้ดูเนื้อนี่เนื้อเขาเดิมมากพี่พระสภาพนี้พระบนหิ้งนะพี่นะเนี่ยพี่ดูคราบครับไอ้คราบนี้คราบขาวๆนี่ผมดูเป็นผงธูปนะ <laughs> เออผมดูเป็นผงธูปนะมันไม่ใช่คราบกุนะพี่นะนี่นี่นี่พี่เห็นไอ้แมงนี่ไหมฮะไอ้ตัวกินพระอะไรเนี่ยนะครับมีนะขึ้นให้เห็นนะครับเนี่ยแล้วพี่ดูพิมพ์นะองค์นี้พิมพ์ดีมากพิมพ์ดีครับผมเนี่ยอกนี่แน่นตึบเลยนะฮะคราบผิวเดิมๆเลยพี่นี่ไอ้ไอ้แมงอะไร <laughs> แมงตัวกินพระหรือแมงมอดอะไรเนี่ยอีตอนหาหาไม่เจอนะพี่นะเนี่ยพอเวลาออกมาถ่ายพบเห็นนะฮะ <laughs> เออนะครับนะอ่ะบ้านๆเดิมๆพี่นะสวยๆแบบนี้ครับผมดูให้ชอบครับดูชอบจัดไปพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าครับองค์นี้เป็นพระยอดขุนพลครับผมยอดขุนพลนะเนื้อตะกั่วสนิมแดงชิ้นนี้สุโขทัยครับอ่าชิ้นนี้สุโขทัยนะพี่นะยอดขุนพลสุโขทัยนะฮะหรือว่าเป็นยอดขุนพลซุ้มเรือนแก้วนะครับนะอ่าบางคนเขาก็เรียกเป็นยอดขุนพลสุโขทัยนะครับนี่ฮะเนื้อหาเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับผมองค์นี้สวยสวยดีพี่นะ <laughs> สวยดีครับผมหน้าสึกนิดนึงนะฮะมีร่องรอยการคล้องใช้นะครับเนาะก็ก็ถือว่ายังยังสวยอยู่นะครับเนาะอ่ะลองดูครับผมชมชอบจัดได้จัดพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่หกครับสมเด็จครับผมองค์นี้เนื้อดีนะฮะสมเด็จเนื้อดีเลยพี่องค์นี้เนื้อเป็นเนื้อไปทางหินอ่อนคือคือต้องบอกแบบนี้ครับอันเนี้ยเขาอาจจะถ้าในภาษาของของคนที่อ่าที่อาจารย์ผมสอนมาแล้วกันเนาะเขาบอกว่ามันแก่น้ำมันแก้วนะครับแก่น้ำมันแก้วก็คือพระเนี่ยเขาจะออกใสเหมือนเคลือบนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เคลือบนะพวกนี้เขามาจากในเนื้อเห็นไหมครับเนี่ยดูดิมันไม่ได้เคลือบนะครับเพราะถ้าเคลือบเนี่ยพวกคราบแป้งคราบฝุ่นอะไรพวกนี้มันจะไม่ขึ้นนะฮะแต่ว่าองค์เนี้ยคือเหมือนแบบในเนื้อเขามีน้ำมันอยู่พี่เหมือนเขาเรียกผงน้ำมันอะนะฮะเนี่ยมันก็เลยดูเหมือนมันๆหนึบๆนะพี่นะแต่ถ้ามองดูเนื้อจริงๆดูแก่งดูสวยนะครับอ่าเห็นไหมฮะอ่ะลองดูครับพี่ตรงนี้สภาพเหมือนจะมีรอยคล้องใช้ด้วยหรืออาจจะวางทับอะไรไว้หรือเปล่านี่เป็นรอยเส้นขีดอย่างนี้แต่ไม่ได้หักไม่ได้ซ่อมนะพี่นะนี่ส่องให้ดูครับเห็นไหมฮะเออนี่ครับ อาจจะมีอะไรไปวางทับอยู่หรือเปล่า <laughs> เออ นะฮะ สวยแปลกนะครับนะ สวยดีนะครับ ดูให้ชอบครับพี่ ดูชอบจัดไปครับ เอา ห้าร้อย บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นเหรียญนะฮะ นี่ครับ ชุดนี้ผมเก็บไว้นานมาก อ่า เพิ่งจะเอาออกมาแบ่งปันให้พี่ที่รู้จักกันไปอยู่ สองสาม องค์นะครับ เป็นเหรียญนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดนะครับ หรือว่าบางคนก็เรียกเหรียญผ่าปากนะ คือจริงๆไอ้บล็อกเนี้ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาแยกบล็อกแยกพิมพ์ยังไง แต่ว่าตอนนี้ผมได้มาเนี่ย ผมได้มาก็รุ่นพี่เนี่ยเอามาให้นะครับเนาะ เอามาให้แล้วก็แบ่งปันกันไว้บ้างอะไรบ้างนะครับเนาะ เนี่ยผมได้มาหลายองค์ผมก็เก็บไว้เยอะนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็มีเอามาแบ่งปันบ้างเนาะ เพราะว่าอ่ามีพี่หลายท่านที่เขาอยากได้นะพี่นะ เพราะว่าเอาไว้ติดตัวนะครับ ไปชายดงชายแดนอะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะ เนี่ยเพราะเพราะว่ามันได้มาแบบเนี้ย คือผมได้มาไม่แพง ผมก็แบ่งให้ไม่แพงนะครับ ด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะ ก็แบ่งปันกันไปนะครับ นี่ เหรียญเสมาเป็นเนื้อเป็นเหรียญที่ค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับเนาะ แล้วก็ความคมชัดนะครับ ผิวพรรณเนี่ยดูดีเลยเนี่ยพี่ดูมือดูมือดูนิ้วนะ เห็นไหมฮะ เนี่ยรอยเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เส้นแตกตรงนิ้วมือยังมีให้ให้มีให้เห็นนะฮะ เนี่ยคมมากนะพี่นะ เหรียญรุ่นนี้ ผมได้มาแบบนี้พี่ ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไง แต่ว่าตอนที่ได้มาก็โอ้โหหลายปีละนะครับ เนาะหลายปีละก็วันนี้เอามาแบ่งหนึ่งองค์นะฮะ อ่ะลองดูครับพี่นะ ชมชอบก็จัดไปพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่แปดครับ นี่ฮะมาอีกแล้วครับผมพระพิฆเนศนะ ชิ้นนี้เป็นศิลปะไปทางใต้นะครับ อ่าเมื่อเมื่อรู้สึกจะสักเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือไงเนี่ยผมได้มาองค์หนึ่งเนื้อองค์นั้นแก่ทองเลยพี่สวยมาก แต่ว่าองค์เนี้ยถามว่ามีไหมนี่ทองผสมเหมือนกันนะ นี่ก็ทองผสมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเนื้ออันนี้เป็นเนื้อสำริดนะพี่นะนี่ นี่คราบน้ำทองยังมีให้เห็นนะครับ วิ่งอยู่นะฮะแต่ว่าเนื้อองค์นี้จะออกเขียวนะครับเนาะออกเขียว อ่าออกเหลืองเขียวครับ สวยมากคราบเดิมครับนี่ฝุ่นผงแป้งเพิง <laughs> เออนะครับ ได้เวลาได้มาพวกนี้ถ้าไปปัดทำความสะอาดมากมันก็เนาะดูเหมือนพระใหม่นะครับ แต่ว่าพอไม่ได้ปัดทำความสะอาดมันก็ดูสกปรกนะ เพราะฉะนั้นก็ปัดปัดออกไปบ้างนะครับเนี่ยนี่เศษฝุ่นเศษอะไรนะครับอ่ะลองดูนะพี่นะชมชอบก็จัดไปแล้วกันนะฮะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่เก้าครับ เหรียญครับผมชิ้นนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสอง นะพี่นะเหรียญเนี่ยตัวเหรียญเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาชุบเงินหรือว่าเป็นเนื้อเขาแบบนี้ แต่ผมพยายามส่องหาจุดละเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันมีนะพี่นะ บางจุดที่เป็นสีแดงก็ยังมีให้เห็นนะครับแต่ว่าเนื้อหาเนี่ย ถ้าจะบอกว่าชุบเงินหรือว่าเป็นกระไหลเงินก็บอกได้ เพราะว่ามันเก่ามากนะเนี่ยมันแห้งนะพี่นะมันแห้งนะครับ คือถ้าเกิดพระชุบเนี่ยมันจะดูสดสดใสๆใช่ไหมพี่ แต่ว่าอันนี้มันแห้งนะ ก็อาจจะเป็นกระไหลเขาไปทำกระไหลเงินมาหรือว่าอาจจะชุบเงินเก่ามาก็ได้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมได้มาแบบนี้ไปแบบนี้เลยพี่นะครับนะห้าร้อยบาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบครับ นี่ฮะ ไปได้มาเมื่อเช้านี้นะครับเนาะอันนี้ไปได้มาจากอุตรดิตถ์นะครับเนาะได้มาเมื่อเช้าอ่าเป็นพระพุทธชินราชนะครับนะองค์นี้เป็นอินโดจีนครับพี่นะอินโดจีนนะครับนี่ฮะ องค์นี้ไม่ตอกโค้ดนะครับตะไบก้นเดิมนะพี่นะเนี่ยตะไบวงเดือนนะเขาเรียก เขาเรียกอะไรนะที่มันเป็นโม่หมุนนะ <laughs> ผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกนะลักษณะนะครับนั่นเนี่ยเห็นไหมตะไบเขาก็จะ อ่าค่อนข้างละเอียดนิดนึงแต่ว่าก็จะเป็นโค้งๆหน่อยนะครับส่วนตัวองค์พระนะผมบอกเลยว่าองค์นี้สวยมาก สวยมากพระถึงจะเป็นสภาพใช้ก็เหอะพี่แต่ว่าพระหน้าไม่สึกเลยนะนี่ฮะ คือที่บอกว่าสภาพใช้เนี่ยมันมีร่องรอยของการโดนเหงื่อ นะครับเนี่ยเพราะพวกเนี้ยบางคนที่โดนเหงื่อเข้าไปเนี่ย มันเขียวจริงๆนะพี่นะแล้วก็มันมีผดเนื้อขึ้นแบบนี้เลย เออเนี่ยอันนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่อเช้านะยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย เนี่ยถ้าอยากให้ผมล้างให้หรือว่าทำความสะอาดให้บอกได้นะพี่นะพระแบบนี้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเนาะ สวยนะพี่นะองค์นี้น่าเก็บนะครับแบบนี้ ผิวดีเนื้อดีครับผมนะอ่ะดูให้ชอบครับดูชอบจัดไปพี่ห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับ พระนาคปกครับผมองค์นี้เป็นเนื้อสำริดครับสำริดเงินด้วย แล้วแก่เงินมากองค์นี้ขึ้นเงินทั้งองค์เลย ดีไม่ดีจะจะเป็นพวกเงินยวงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่า แก่เงินจริงนะฮะนี่ผมส่องให้ดูเลย มีน้ำทองนะพี่นะมีคราบ <coughs> เหมือนแดงๆเหมือนนาคนะฮะเนาะนี่มีคราบเหลืองๆเหมือนทองเหลืองนะพี่นะเห็นไหมฮะ แต่ว่าหลักๆเลยโดยรวมๆเลยคือผิวองค์นี้แก่เงินมากพี่ อาจจะเป็นเงินยวงนะครับ เงินยวงหรือว่าเงินเงินโบราณนะพี่นะที่เป็นเงินผสมนะฮะ นี่หนักตึกเลยนะพี่นะองค์นี้ อ่ะลองดูครับผมนะปกลพบุรีนะครับดูแล้วเก่าสวยนะครับเนาะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสองครับ ชิ้นนี้เป็นหลวงพ่อเงินครับผมหลวงพ่อเงินฮะองค์นี้พิมพ์นิยม พิมพ์นิยมนะพี่นะนี่ ดูเนื้อครับโอ้โห เจาะเข้าไปในเนื้อปุ๊บสวยจัดเลยฮะ รอยตามมุ้งเดิมมากนะพี่นะแล้วก็พระองค์นี้นี่ นี่ฮะหน้าตาจมูกปากติดชัดหมดนะครับเนื้อแก่ทองนะพี่นะเนื้อแก่ทองนะฮะ มีเงินมีอะไรแบบไวๆให้เห็นเหมือนกันนะครับเนาะส่วนคราบเป็นคราบแดงหมดเลย นี่ฮะ อ่ะลองดูครับผมชมชอบก็จัดไปแล้วกันนะพี่นะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสามครับ ชิ้นนี้เป็นพระปางประธานพรนะครับเนาะเป็นศิลปะทวานะพี่นะทวาประธานพรเนื้อหาเป็นสำริดนะพี่นะเนื้อหาเป็นสำริดนะครับ นี่ออกเหลืองออกเขียวนะครับเนาะชิ้นนี้ เห็นไหมฮะ ผิวพรรณดีนะพี่นะผิวพรรณดีนะครับเนี่ย ผิวเดิมๆเลยมีคราบดินคราบรอย อ่ารอยเขาเรียกคราบดินอะไรนะดินไทยอ่ะ คราบรอยหล่อรอยอะไรมีให้เห็นนะครับ อ่ะลองดูนะครับเนาะชมชอบก็จัดนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสี่ครับ <coughs> ชิ้นนี้เป็นอ่าพระ สมเด็จวัดเกตชโยนะครับองค์นี้พิมพ์นิยมนะพี่นะนักเลงนักเลงโตนะครับเนาะก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับสวยมากครับผมลงรักปิดทองนะฮะเนื้อเดิมๆมาแบบนี้ส่องให้ดูเนื้อด้วยอ่ะ นี่ครับมวลสารแน่นๆเลยพี่ ผิวเดิมคราบเดิม อ่ะลองดูนะครับเนาะชมชอบก็จัดไปนะครับนะรายการที่สิบสี่นะครับห้าร้อยบาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบห้าครับ นี่ฮะอันนี้องค์ใหญ่นิดนึงเป็นพระยอดขุนพลลพบุรีนะครับองค์นี้จับขอบมาแบบนี้ ก็น่าจะจับขอบของนั่นแหละนะครับเนาะเนื้อเป็นชิ้นเงินนะพี่นะ เนื้อเป็นชิ้นเงินนะครับ อ่าเนื้อชิ้นเงินแกตะกั่วนะฮะ องค์ใหญ่นะพี่นะองค์นี้องค์ใหญ่มากเลยแต่มันก็เกือบเต็มฝ่ามือเลยนะฮะ ก็ถือว่าสวยนะพี่นะสวยเก่าดีนะครับดูให้ชอบครับผมดูชอบจัดได้พี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบหกครับผม ขุนแผนครับ ชิ้นนี้เป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบกุวัดใหญ่นะพี่นะกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะกระเบื้องเคลือบด้วยแล้วก็น่าจะเอาไปลงรักปิดทองมาด้วยแล้วรักทองโคตรเก่าพี่ผมส่องให้ดูรักนิดนึงนี่ฮะ รักแดงด้วยนะเราย่นมากนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ รักที่ร่อนออกไปนะครับนี่ เราดูเนื้อรักนะพี่นะเราดูแผ่นทองเนื้อทองนะครับโหเก่าจริงพี่ เก่าจริงเก่าจัดนะครับเอาไปห้าร้อยพอนะเอาไวๆนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ดครับผม เป็นเหรียญนะฮะชิ้นนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเป็นเหรียญเจริญพรบนวันนี้ได้เหรียญมาหลายเหรียญเหมือนกันนะครับเนาะก็ลองดูนะฮะนี่ครับ ความคมชัดสวยงามมีแน่นอนพี่ความเก่านะฮะแต่ว่าไม่เป็นจริงๆพี่นะผมจำตำหนิเหรียญไม่ค่อยได้นะครับ นี่ อ่ะผมให้ดูพื้นผิวแล้วกันเพื่อใครดูเป็นก็ลองจัดไปเนาะเพราะว่าแบบนี้ต้องดูให้ชอบนะครับ นี่นี่สร้างศาลาการเปลี่ยนนะครับ เนื้อหาตามภาพเลยพี่ องค์นี้จับขอบนะมองไม่เห็นขอบนะครับขอบน่าจะเป็นพวกเงินผสมนะพี่นะหรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกแปะตังนะครับ เพราะว่าตอนได้มาก็ได้มาแบบนี้แหละนะฮะอ่ะดูให้ชอบนะพี่นะดูชอบจะได้นะครับห้าร้อยบาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบแปดครับ เหรียญหล่อครับผม หลวงพ่อน้อยหลังยันนะฮะเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยหลังยันนะครับชิ้นนี้จับขอบมาพี่แล้วของจริง <laughs> จับขอบของจริงๆพี่ดูนะ หน้าพระนะครับสึกจนเหี้ยนไปหมดแล้วนะพี่นะแต่ก็ยังถือว่าพอเห็นเขาลางว่าเป็นหลวงพ่ออะไรละกันนะครับส่วนตัวขอบเนี่ย ดูดิพี่ เห็นไหมครับเรียบไปเลยพี่เนียนไปเลย <laughs> นะครับเนาะเขาคล้องนะครับนะอันนี้นะเขาคล้องจริงๆนะครับเนี่ยตามซอกตามอะไรมันมองเห็นนะครับพระเขาคล้องมา เห็นไหมฮะนี่รอยหยักรอย อะไรมีให้เห็นนะฮะเนาะแล้วก็เนื้อพระก็ดีนะพี่นะเนื้อพระเก่าด้วยนะครับ อ่ะลองดูครับพี่นะดูเป็นดูชอบจัดไปนะครับห้าร้อยบาทรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเก้าครับ คือจริงๆเนี่ยชุดนี้ผมผมได้มาค่อนข้างที่จะ ราคาสูงแล้วก็ต้องมาเบียดเอาผมบอกตรงๆเลยเพราะว่าอันนี้ผมผมก็เพิ่งมาอ่า มาเอาของได้ที่อุตรดิตถ์เนาะมันก็บางที ก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเนาะเอออันไหนที่แบ่งแพงมาก็ต้องมาแบ่งแบบไปต่อก็ต้องราคานี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะก็เพราะฉะนั้นอันไหนที่ผมลดได้ผมลดให้นะพี่นะอันไหนที่ลดให้ไม่ได้ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะบางอย่างก็ต้นทุนค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับเนาะ อ่านี่ครับอ่ะรายการนี้นะครับนะรายการที่สิบเก้านะครับเป็นพระปิดตาอ่าพิมพ์ปั้นนะพี่นะพิมพ์ปั้นหรือว่าพิมพ์ปุ้มปุ้ยนะฮะชิ้นนี้ก็ผมดูเป็น อ่าหลวงพ่อแก้วนะพี่นะปากทะเลนะครับรัดลวดของ เก่าดีนะพี่นะ มีลงรักนะครับเนาะมีลงรักทาทองนะครับ พระเป็นเนื้อผงคุกลักนะพี่นะนี่ฮะ มีรัดลวดของมา ลวดก็เก่าดีนะ <laughs> นะฮะอ่ะนี่ได้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ ก็สวยดีนะครับนะน่ารักดีนะฮะอ่ะลองดูนะครับนะใครดูชอบดูเป็นจัดไปพี่เอาห้าร้อยนะครับดูไม่ทันนะพี่นะภาพเพิ่มเติมก็ทักมาคุยกันได้นะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบครับผม นี่ฮะปริศนามาแล้วนะครับชิ้นนี้เป็นเหรียญนะพี่นะเป็นเหรียญอ่าพระพุทธชินราช เหรียญอินโดจีนนะพี่นะ บล็อกเป็นสระอะจุดนะครับอันนี้ที่จำบล็อกได้เพราะว่าอ่าผมเองก็ก็มีเก็บไว้บ้างเนาะเหรียญพระพุทธชินราชนะฮะเขามีบล็อกอาจุดกับอาขีดใช่ไหมพี่แล้วก็เหรียญนี้ผมไม่มั่นใจที่ไม่มั่นใจก็คือไม่มั่นใจว่าเป็นเงิน หรือเปล่าหรือว่า อ่าเป็นเงินผสมคือเหรียญรุ่นนี้นะครับมันมีนะฮะที่เป็นเงินผสมก็มีนะครับแล้วก็เป็นเนื้อเงินก็มีแล้วก็เป็นกระไหล่เงินก็มีนะครับแต่ว่าโดยรวมองค์นี้ผมดูแล้วน่าจะเป็นเนื้อเงินผสมนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ ตัวเหรียญเนี่ยคมจัดเลยนะพี่นะ คมจัดแล้วหนักด้วยนะฮะนี่ขอบตัดดีด้วย อ่ะตามนี้ครับพี่ดูให้ชอบดูเป็นดูชอบจัดไปเอาห้าร้อยนะครับรายการต่อไปนะครับรายการสุดท้ายละนะฮะเป็นเหรียญนะครับนะเป็นเหรียญละชิ้นนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกห้านะครับหกห้าก็เป็นรุ่นแรกนะพี่เนาะองค์นี้เป็นเหรียญ ที่เจ้าของเอาไปปิดทองมา เออนี่ปิดทองนะพี่นะพี่ดูครับนี่ ปกติเหรียญเนี่ยถ้าเจอเจอแบบเนี้ย เคยมีนะพี่นะที่ผมเจอมาที่เป็นแบบเนี้ยอ่ามีหลายอย่างด้วยที่เขาไปปิดทองบางอย่างก็เหมือนพวกนี้เขาเอาไว้คล้องใช้เองนะฮะเขาก็ไม่ได้สนสภาพอยู่แล้วนะครับเนาะ นี่ นะครับ เหรียญปิดทองนะพ่อฉุยนะครับ อ่ะหกห้านะพี่นะ ลองดูนะครับนะชมชอบก็จัดไปแล้วกันพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับก็จบแล้วนะฮะวันนี้ของมีเท่านี้นะครับเนาะชมชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงก็พูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะพี่นะศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับผมแอดมาไว้ได้เลยนะครับหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์ แอดนะครับก็จะเป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ ไลน์ แอดมีไว้ทั้งแจ้งเตือนนะพี่นะแล้วก็มีไว้สอบถามด้วยเนาะอ่าอยากถามอะไรอยากดูไหนนะครับอยากได้ภาพเพิ่มเติมแบบไหนบอกได้เดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ